ได้แค่ฝันดีที่มีเธอ
สะบัดความสวยด้วยผม strong Lolane Intense Care ที่ช่วยบำรุงผมเสียสะสมด้วยโปรเคราติน EX 3 โมเลกุล ช่วยให้ผมสวย รู้สึกผมดูแข็งแรงขึ้น มัดความมั่นใจ แล้วใช้ชีวิตให้ strong ด้วย Lolane Intense Care
แผ่นดินเรืองรองแผ่นดินทองของไทยร่มเย็นสุขใจอุดมสมบูรณ์พลังแห่งศรัทธาในทุกดวงใจไทยนี่คือแผ่นดินไทยนี่คือแผ่นดินทอง
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
ถอดหน้ากากค่ะ หน้ากาก Pink Diamond ว้าว Pink Diamond จริงๆ นาทริก Pink Diamond มี SPF 25 และผสมเกล็ด diamond ผิวดูสว่าง ดูกระจ่างดุจเพชร ใหม่แป้งนาทริก Pink Diamond
เพชรแท้ของแท้
หนูโดนทิ้งตั้งแต่เกิด แม่คนนี้แหละ ที่เก็บหนูมาเลี้ยง หนูโตมาก็พิการ แม่แบกหนูมารามาอยู่หลายปี เพื่อรักษาชีวิตหนูไว้ แม่ให้ชีวิตหนู
การให้ที่ยิ่งใหญ่ คือการให้ชีวิต คำว่าให้ไม่สิ้นสุด มูลนิธิรามาธิบดี
ให้เราเป็นอีกคนที่คุณนึกถึง จากโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านโรคมะเร็ง สู่สถาบันการแพทย์ครบวงจร ภัทรมหาราชานุสรณ์สานหัวใจสร้างการแพทย์ไทยก้าวไกลไปด้วยกัน เพราะทุกชีวิตของคนไข้คือหัวใจของเรา
เคยมีปัญหาหนักๆในครอบครัวมีเรื่องอะไรบ้าง
อยู่ดีๆ แม่พี่เบ้นเดินมาสะกิดมิกมิกจีบเบ้นดิ เราก็หันไป <laughs> ไม่เอาครับผมไม่ชอบของดำ
ใบเตยเขาจะไม่ชอบยุง เปิดประตูไว้5 นาที
นะลูกเลิกกันไปเลย
โต๊ะแชร์มหาชน
กีฬามวยเป็นกีฬาบุคคล และกีฬาแรงปะทะเองเราต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมค่ะ
ครับ มีความรักมีคนรักได้ไหม
ถ้าถามว่ามีได้ไหมมันก็มีได้ค่ะ แต่เราต้องอยู่ในระเบียบวินัยของการเป็นนักกีฬา แต้วก็อยากขอขอบคุณพ่อที่พ่อคอยผลักดันแต้วตั้งแต่เด็กเพราะพ่อเป็นคนที่จุดประกายให้แต้วเลือกมวยตั้งแต่แรกค่ะ เราจะทำอะไรอ่ะ เราต้องผ่านอุปสรรคก่อนถึงจะประสบผลสำเร็จได้ค่ะ
เดอะแก่งของฉันนะติ ถามมือใดมีหมอลำ กสิพอซุ่มฉันที่นาฮานได้เลย
สิได้หาใดให้ได้ไอมาเป็น แฟนลองหักโคตรแมนได้ความแค้นของเป็นลาย
ใครรักป่ายกมือขึ้น ผู้พิทักษ์ป่าหนึ่งคนต้องดูแลพื้นที่ป่าประมาณ 4,050 ไร่ เกินครึ่งของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทั่วประเทศแทบไม่มีสวัสดิการการรักษายามเจ็บป่วย หรือเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ เชิญร่วมสมทบทุนกับโครงการ ใครรักป่ายกมือขึ้น เพื่อนำเงินไปจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้พิทักษ์ป่าได้ที่ มูลนิธิบูรณะชนบทแห่งประเทศไทย เพื่อเทใจ .com เลขที่บัญชี 0910271771 ไม่มีป่า ไม่มีชีวิต ไม่มีเรา
สะบัดความสวยด้วยผม strong Lolane Intense Care ที่ช่วยบำรุงผมเสียสะสมด้วยโปรเคราติน EX 3 โมเลกุล ช่วยให้ผมสวย รู้สึกผมดูแข็งแรงขึ้น มัดความมั่นใจ แล้วใช้ชีวิตให้ strong ด้วย Lolane Intense Care เก็บทุกอารมณ์ที่มีค่า ใหม่ Oppo Reno 6 Z 5G เบลอแสงให้อารมณ์สวยด้วย Bokeh Flare Portrait Oppo Reno 6 Z 5G อารมณ์ไหนก็ Portrait
ใหม่เจเล่และเนสทีการรวมตัวของคู่ซี้ความอร่อย สดชื่นต้องลอง
มาร์คหน้าบาโนบากิจากประเทศเกาหลี ตอบโจทย์ผิวที่คุณเจอ มาร์คได้ทุกที่ทุกวัน ไม่ดีจริง ไม่อยู่บนหน้ามาดำหรอก
ทำได้แค่ฝันดีที่มีเธอ